ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเบสก็อยู่กับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ จากทางบริษัท Interspray นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่ต้อม
สวัสดีครับ
สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
แผงพ่นน้ำละอองละเอียดนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า SQP ครับผม
ค่ะ ตัวนี้เขาเหมาะกับงานประเภทไหนบ้างคะ
ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับควบคุมฝุ่นนะครับ กลิ่น แล้วก็ช่วยในเรื่องของลดความร้อนบริเวณที่มีปัญหานะครับ
และนอกจากนี้เขาเหมาะกับงานแบบไหนอีกอะคะใช้กับงานพื้นที่แบบไหนขนาดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็จะ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับเอาไปติดที่ด่านฟ้าของอาคารสูงนะครับเอาไปช่วยควบคุมฝุ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า
ค่ะ
ช่วยได้นะครับ บริเวณแอเรียนั้นไม่ให้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมีผลกระทบกับคนที่อยู่ภายในตึกนี้นะครับ
อืมแล้วก็หลักการทำงานของเขานี่เขาทำงานยังไงคะ
หลักการทำงานของเราเนี่ยจะดีไซน์นะครับ เป็นแผงสเปรย์ขนาดหนึ่งคูณหนึ่งจุดสอง เมตรนะครับแล้วก็ใช้หัวสเปรย์ขนาดเล็กนะครับจำนวน
ค่ะ
สามสิบ หัวต่อแผงต่อชุดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราจะออกแบบให้มีการเคลื่อนที่ได้นะครับ น้ำหนักเบา แล้วก็ใช้ปริมาณน้ำค่อนข้างน้อยนะครับ
ค่ะเรียกได้ว่าเครื่องนี้เนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำด้วย
ช่วยได้แน่นอนครับผม
อืมก็ถ้าสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าสนใจอยากจะได้ในส่วนของสเปรย์ก็คือสามารถติดต่อเข้ามาได้
ครับยินดีให้คำปรึกษาครับ
ว่าเราอยากจะเอาไปใช้งานเกี่ยวกับงานประเภทไหนนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ต้อมมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ได้เลยครับผม ครับสวัสดีครับ